สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เราก็มาพบกับการสแกนหุ้นของเราเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราจะไปเรียนรู้วิธีการว่าจะมาหน้านี้ยังไงนะครับ เราจะสแกนยังไงนะครับ ก็
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะ
เข้าไปที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ แก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือก่อนที่หน้าที่เราจะมาตรงนี้เราก็ต้องเข้าไปที่เมนูสแกนก่อนนะครับ อันนี้ก็ลัดเข้ามาที่การสแกนนะครับ ก็มาตั้งค่าว่าจะใช้ตลาดอะไรบ้างนะครับ ก็จะใช้ SET กับตลาดใหม่นะครับ อ่า Deliverance Votive หรือว่า Warrant แล้วก็ T F E C เราก็ยังไม่สแกนนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านจะต้องการสแกนท่านก็ลองไปเลือกสแกนดูได้นะครับ ไปดูว่า T F E C ตัวไหนที่เป็นจังหวะให้ทำกำไรนะครับ นี้เราจะเน้นทางทำกำไรนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตัวราคาตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง หนึ่ง บาทนะครับ ซึ่งเอาราคาน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่มีต้นทุนน้อยๆก็สามารถซื้อได้นะครับ ก็ราคาก็ไม่มากนะครับ เราก็ใช้ volume มากตั้งแต่ เก้าหมื่นเก้าหมื่น ถึง หนึ่ง billion นะครับ เราก็ใช้ราคาที่เปิดขึ้นมาต้องมากกว่าราคา low เดิมนะครับ ก็คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานั่นเองนะครับ เราก็ save แล้วเราก็เลือกเทรนนะครับ คือเพื่อเรียงเรียงราคานะครับ ตามเทรนตามเส้นเทรดนะครับ แล้วก็กด run run screen ขึ้นมาก็จะได้ดังที่เห็นนะครับ แล้วเราก็มาจัดการเกี่ยวกับเครื่องมือหรือ indicator ที่เราต้องการดูนะครับสำคัญก็คือตัว linear regression นะครับ เราก็ได้เลือกได้จากตรงนี้นะครับ ก็คือแล้วเราก็ใส่แค่กดตรงรูปดาวมันก็จะมาโผล่ที่หน้า favorite นี่นะครับ เราก็เลือก linear regression นะครับสำหรับตัวแรก เซเว่น up นะครับ เดิมทีเขาก็ราคาก็สูงตอนนี้สำหรับ time frame day ก็ sideway down ลงมานะครับ ก็ sideway down ลงมาก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมารู้จักกราฟราคาก่อนนะครับ เมื่อราคาสัมพันธ์กับเวลาไปทางด้านขวาเป็น infinity นะครับ โดยที่ต้องมีการเคลื่อนที่อยู่ในกรอบของ linear regression กรอบ linear regression ก็คือกรอบสีเขียวสีแดงนี่นะครับ สีฟ้านี่นะ มันก็คือเส้นบนสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นต่ำสุดตรงนี้นะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ เมื่อไหร่ราคานะครับกับเวลาสัมพันธ์กัน มันก็จะพุ่งขึ้นไปที่เส้นบนสุด แล้วเมื่อถึงจุดสูงสุดเขาก็จะ หาราคาลงมาที่ต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุดแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ลงมาต่ำสุด บนสุดลงมาต่ำสุด ล่างสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดเสร็จก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดเสร็จก็ต้อง sideway ขึ้นไปบนสุด นี่คือแนวทางการเก็งกำไรของเรานะครับ ก็ก็จะเก็งกำไรจากจุดที่อยู่ต่ำสุดนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุด นี่คือแนวทางการทำกำไรครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่า เซเว่น Up นั้น เมื่อเขาอยู่จุดต่ำสุด เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุด พอถึงจุดสูงสุดเสร็จ เราต้องไปดู time frame week ว่าถ้าเกิดเขาจะขึ้นไปมันจะสวยหรือเปล่า หรือเขาจะลงมาอีกทีหนึ่งที่จุดต่ำสุดด้านล่าง มันจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า เราก็เข้าไปดูที่ time frame week นะครับ โดยที่เราวาดวาดไว้ก่อนนะครับ ว่าจะขึ้นหรือจะลงเป็นจังหวะอะไรนะครับ ก็หมายความว่าเขายังคงมีจังหวะที่จะค่อยๆ จริงๆ ก็คือเขาจะต้อง sideway มาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าจังหวะของเขาก็คือเมื่อเขาขึ้นสูงสุดนะครับ เดิมทีเขาอยู่ต่ำสุดเขาก็ขึ้นสูงสุด แล้วเขาก็ต้อง sideway ลงมาที่ต่ำสุด เพราะฉะนั้นตัว เซเว่น Up นี้อนาคตของเขาก็คือจะค่อยๆ sideway ลงมาตรงนี้นะครับ เราก็มารอรับเขาที่จุด ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือ time frame week นะครับ ก็อีกประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้น เซเว่น Up ก็มาทางด้านนี้นะครับ ก็หมายความว่า เซเว่น Up นี่ที่เราสแกนออกมาได้นี่คือ ราคาเขาจะไม่ขึ้นไม่ลงใดๆนะครับเขาจะ sideway มาด้านข้างตรงนี้ ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับ จากจังหวะนี้เราก็จะเห็นว่าเราก็ต้องรอเขาให้เขา sideway มาด้านข้างที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ หรือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ รออีกนานนะครับ ตอนนี้ราคาของ SET ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ใช่ไหมครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เราก็ SET ก็จะค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นราคาก็จะ sideway มาด้านข้าง ราคาก็รอได้อีกนานนะครับสำหรับ เซเว่น Up ถ้ายังไม่มีstory ใหม่ หรือไม่มีเรื่องราวดีๆ เข้ามาใหม่ อย่างเช่น การดำเนินการในไตรมาสที่ สอง มีกำไรเข้าเข้ามาเยอะแยะแบบนี้นะครับถ้านักลงทุนก็พิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า กลับไปดู time frame day นะครับราคามันก็จะค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาของ เซเว่น Up เพราะนั้นก็จะ sideway ไปด้านข้างนะครับ เพื่อเปลี่ยนแนวทางของตัวเส้นกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ ถ้ามาอยู่ในกรอบ ถ้าทุกอย่างเข้ามาอยู่ในกรอบ มันก็จะขึ้นลงอยู่ในกรอบนี้นะครับ ขึ้นสุดลงสุด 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 เป็นแบบนี้นะครับ ในการเก็งกำไรเราก็จะเข้าจุดต่ำสุดของเขา เข้าที่จุดต่ำสุดของเขา แล้วก็ไปรอขายที่จุดสูงสุดของเขาสำหรับ เซเว่น Up ก็ดูท่าทางแล้วคงจะไม่ได้กำไรอะไรมากมายนะครับ ก็แนะนำว่าเห็นแบบนี้เราก็ไม่ควรเข้านะครับ เราก็ไปเก็งตัวอื่นดีกว่านะครับ คือเราไม่เสียอะไรนะครับ เรามาดูเพื่อรู้ว่า อะไรหุ้นที่จะควรเข้าดีหรือเปล่า หรือไม่ควรเข้าดีหรือเปล่า ก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรนะครับเซเว่นอัพช่วงนี้เรายังรอได้นะครับเซเว่นอัพสำหรับราคาของเซเว่นอัพก็เขาจะ sideway ด้านข้างมานะครับเขาจะ sideway ด้านข้างเพราะนั้นเราก็รอเซเว่นอัพแล้วกันอีกหลายเดือนอยู่นะครับ ถัดมาครับดูตัวมาโก้นะครับมาโก้ก็เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขายนะครับ ท่านที่ขึ้นมาถึงตรงนี้ต้องขายทั้งหมดนะครับ ก็ตาม step ของเขานะครับ ราคากับเวลาสัมพันธ์อยู่ในกรอบของ linear regression สูงสุดต่ำสุด สูงสุดต่ำสุด อันนี้ต่ำสุดเข้ามาอยู่ในกรอบขึ้นสูงสุดต่ำสุด เข้ามาอยู่ในกรอบขึ้นสูงสุดต่ำสุดขึ้นสูงสุดต่ำสุด เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นสูงสุดเสร็จถัดจังหวะถัดไปก็คือถ้าไม่ side ออกด้านข้างก็ต้อง sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นเราลองดู time frame ของ time frame week ว่าเขาจะเป็นอย่างไร ดูจาก time frame week ก็จะเห็นว่ามาจังหวะจังหวะต่ำสุดแล้ว จังหวะถัดไปก็คือจะต้อง sideway กลับขึ้นไปด้านบน ราคาจะกลับไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า บาทนะครับ ราคาของ SET ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ ตรงนี้ต้องอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย หรือ เก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย SET จะต้องไปที่ราคานี้ ราคาของตัวมาโก้นี่ก็จะต้องวิ่งไปที่ หนึ่ง บาทกว่า SET SET ก็คือเราดูได้ว่าถ้าราคามาโก้จะไปที่ หนึ่ง บาทกว่าๆราคา SET ต้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นจังหวะนี้ SET ก็ถ้าเกิด sideway ค่อยๆ up ขึ้นไปเรื่อยๆถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ราคาของมาโก้ก็จะค่อยๆขึ้นไปไปตามด้วยกัน ฉะนั้นนี่ก็คือจังหวะที่เราจะดูมาโก้นะครับเขาจะทำกำไรให้เราได้มากน้อยเท่าไหร่ ท่านก็พิจารณาดูนะครับว่าจังหวะนี้ก็คือเขาจะค่อยๆ sideway มาทางด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปดังนั้นตรงนี้ก็คือว่าในการทำกำไรสั้นๆ อย่างเป็น day trade นี่ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่ามันยังทำคงทำกำไรในแนวสูงก็คือตรงนี้ต้องอาต้องขายนะครับ ถ้าเกิดท่านมาที่ตรงนี้ท่านต้องขาย ท่านต้องขาย เพราะว่ามันเป็นจังหวะคือมี volume เข้ามีอะไรเข้าก็จริงนะครับ แต่ว่าเราก็เปิดกระโดดก็จริง ตัวนี้ก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นเป็นเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนแบบนี้นะครับ เขาก็จะทิ้งชาวดอยไว้ด้านบน ในระหว่างที่เขาขึ้นไปบนสุดเนี่ยขึ้นไปที่สูงสุดที่ ศูนย์จุดหกสี่ ก็ท่านก็ต้องตั้ง cut ตั้ง cut ไว้ที่ ศูนย์จุดหกสาม เพื่อป้องกันการการเป็นชาวดอย เพราะนั้นท่านนักลงทุนก็ถ้าดูอย่างนี้ท่านทราบแบบนี้ท่านก็เข้าได้เลยนะครับ เข้าตรงนี้ได้รองรับที่ราคารอรับที่ราคา ศูนย์จุดหกศูนย์ แต่ท่านต้องตั้งกันตั้งตั้งกันที่จะเป็นชาวดอยนะครับ ไว้ที่ถ้าเกิดมันขึ้นไปสูงสุดที่ ศูนย์จุดหกสี่ ท่านก็ตั้งที่ ศูนย์จุดหกสาม มันก็จะคัดเอาออกมาอัตโนมัตินะครับ ท่านก็ระมัดระวังในการขึ้นการลง ก็เข้าใจว่าตัวนี้ยังคงมี power มีมี volume เข้านะครับ ราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนจะลงมาเป็นแบบมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนหรือเปล่าก็พิจารณานะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาให้ท่าน เราก็ไม่ได้แนะนำว่าจะให้ท่านซื้อตามหรือทำอะไรตาม แต่ประเด็นก็คือว่าให้ท่านนำไป apply นะครับไปประยุกต์ใช้เป็น ในการลงทุนของของตัวท่านเองนะครับแน่เราก็สแกนออกมาได้อาจจะได้มากหรือไม่ได้ถูกต้องมากมายทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นเพียงไอเดียที่นำมาให้ท่าน นำไปประยุกต์นะครับในการใช้งานนะครับใช้สติเยอะๆนะครับในการลงทุนนะครับเพราะกำไรเป็นของท่านเอง ลงทุนด้วยเงินของท่านเอง ถัดมานะครับของ JCK นะครับ JCK ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับหลังจากที่เขา sideway มาด้านข้างนานนะครับเห็นไหมครับเขา sideway สุดท้ายพอถึงจังหวะนี้ก็พุ่งขึ้นมานะครับตัวนี้เข้าใจว่า MACD นะครับของตัว MACD นี้ก็ต้องพุ่งขึ้นมาเช่นเดียวกัน ขึ้นมาใกล้เส้น Signal นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ MACD ขึ้นมาชนเส้น Signal ก็มีโอกาสพุ่งต่อ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้นะครับก็ยังคง มีโอกาสที่จะพุ่งต่อขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ในวันนี้เราก็อาจจะเข้าแล้วมันก็จะ เมื่อมันชนเส้นด้านบนชนเส้น อ่า linear regression ตรงนี้ก็ หมายความว่าเขามีโอกาสจะ sideway ด้านข้าง หรือ sideway ขึ้นหรือ sideway ลง ดูได้จากอะไรครับ ดูได้จาก time frame week นะครับ ถ้ามันอยู่ต่ำแบบนี้ก็หมายความว่า แน่นอนมันจะต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ มันจะต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบน ตอนนี้ SET อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ กว่าๆนะครับ SET จะต้อง sideway ขึ้นมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย ราคาเขาถึงจะกลับมาที่ ศูนย์จุดเจ็ด หรือจะมาที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับของ JCK นะครับ ตรงนี้ท่านก็ต้องทนถือแล้วก็กัดฟันทนถือให้ราคา ทำกำไรให้กับตัวเองนะครับ ก็ดู MACD ก็ กำลังพุ่งขึ้นไปที่เส้นสัญญาณนะครับ เส้นสัญญาณก็ยังอยู่ห่างไกลนะครับ อยู่ห่างมากๆ ก็ตัวนี้ก็ถ้ามีvolume เข้าราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป ตัวนี้ก็เป็นจังหวะให้เห็นว่า เก็งกำไรได้อย่างสวยงามนะครับ ก็มีโอกาสก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะเข้าเก็งกำไรยังไงนะครับอันนี้เป็น time frame week นะครับ แต่ถ้าเป็น time frame day ก็จะเป็นตัวนี้ ก็ ราคาก็ย่อตัวลงมาให้อยู่บนเส้น linear regression ด้านบน อย่าลืมนะครับเรามีไอเดียของเราก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือต่ำสุดขึ้นสุดลงสุดต่ำสุดขึ้นสุดลงสุด ตัวนี้มันก็sideway มาด้านข้างจากตรงนี้นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนตรงนี้ที่มาที่ตรงนี้ จังหวะถัดมาก็คือมันจะต้อง sideway down หรือไม่ก็ออกไปด้านข้างด้านบน อันก็พิจารณาดูดีๆนะครับว่าทำยังไงกับหุ้นตัวนี้ดีสำหรับท่านที่มีหุ้นตัว จี ซี JCK อยู่นะครับ และหุ้น PF ครับถัดมานะครับ หุ้น PF มาชนด้านบนเรียบร้อยนะครับ พอชนเสร็จปุ๊บ ถัดจังหวะถัดมาก็คือมันจะ sideway down ลงมา ถ้าถ้า time frame week ไม่ได้อยู่ต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวไปดู time frame week นะครับ ถ้า time frame week อยู่ต่ำสุดเรียบร้อยนะครับ หมายว่าเมื่อมันลงมาต่ำสุดเรียบร้อย ถัดจังหวะถัดไปมันก็ต้อง sideway ขึ้นมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ SET อยู่ หนึ่งพันหกร้อย สามสิบ มันก็ต้องใช้ sideway ขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย ถึงราคาถึงจะมาที่ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับดังนั้นตอนนี้ก็ท่านก็ตัดสินใจดูนะครับว่าจะเก็งกำไรยังไง ว่าท่านจะเข้าที่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะค่อย sideway ขึ้นไป เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal แล้วก็มี volume เข้านะครับ พี เอฟ ก็ยังคงเป็นหุ้นที่มีโอกาสและมีอนาคตนะครับ ก็ท่านก็พิจารณาในการเก็งกำไรอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ ใช้สติเยอะๆนะครับว่า เราจะเข้าดีหรือไม่เข้าดีถัดมานะครับตัวสุดท้ายนะครับของวันนี้ก็คือ JCKH จังหวะของเขาก็เป็นเหมือนกันกับทุกตัวด้านบนนะครับ ก็คือ ตอนนี้ก็คือเขาจะ sideway มาด้านนี้ชนตรงนี้เรียบร้อย จังหวะถัดมาก็คือเขาจะย่อตัวลงมาเหมือนกับตัว MACO นะครับ ก็คือพุ่งขึ้นไปสุด เขาก็ยังคงมี volume เข้านะครับ แต่ว่า volume อ่อนแรงลงมา มี MACD อยู่พุ่งข้างบนนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงมี volume เข้า ก็จะ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ ไม่มี volume เข้าเลยก็จะ sideway ลงมา down ลงมาที่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ มาที่จุดต่ำสุดตรงนี้ อย่างนี้เราก็ต้องดูที่ time frame week นะครับว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าอย่างนี้ก็คือเขาจะต้อง sideway ท่านก็ต้องเดาได้ว่าเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ราคา ฟื้นตัวกลับไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ในราคาเซ็ตอยู่ที่พัน พันเจ็ด พันแปดนะครับ ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ตัวนี้ก็เซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับ ในอีก ห้า เดือนข้างหน้านะครับ ก็นับไป สี่ อาทิตย์เป็น หนึ่ง เดือนนะครับ สี่ อาทิตย์เป็น หนึ่ง เดือน สี่ อาทิตย์เป็น หนึ่ง เดือน สี่ อาทิตย์เป็น หนึ่ง เดือน ก็ประมาณ ห้า เดือนข้างหน้านะครับ ราคาถึงจะไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ หรือ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับสำหรับ JCKH นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เราก็มารอเอาใจช่วยให้มันเป็นไปอย่างนั้น ท่านนักลงทุนก็พิจารณาดูดีๆนะครับว่าท่านสามารถ ทนถือได้ระยะเวลา ห้าหก เดือนได้ไหมแล้วก็จังหวะของเซตของอาทิตย์นี้ก็จะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับอาทิตย์ถัดไปก็น่าจะขึ้นต่อ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไป ลองดู time frame day นะครับ ราคาก็ จะค่อยๆ sideway ขึ้นมา เมื่อค่อยๆ sideway ขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนแนวของตัว linear regression ให้ sideway up ขึ้นมา เมื่อเปลี่ยน sideway up ขึ้นมาราคาของเซ็ตก็ต้องขึ้นมาที่พัน พันเจ็ดพันแปดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่พันหกร้อยสามสิบเซตต้องมาที่พันเจ็ดพันแปดขึ้นไปนะครับ อีก สาม เดือนข้างหน้ามันก็จะไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับ หุ้นที่ชื่อว่า JCKH นะครับ ก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรา มาเก็งกำไรกันในวันนี้นะครับ รอดูว่าในอีก ห้า เดือนข้างหน้าหุ้นเหล่านี้จะไปที่เท่าไหร่ แล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ก็ท่านก็พิจารณาดูว่าท่านจะทำกำไรจากตอนนี้ หรือว่าเก็งกำไรในตอนนี้ ได้หรือเปล่า มันจะได้เป็นจริงอย่างที่พอจะเป็นไปได้ไหม ก็ฝากกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา ท่านจ่ายท่านละ ห้าสิบห้า บาทขั้นต่ำก็มันเป็นเศษเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ให้ท่านขอความกรุณาท่านบริจาคเข้ามานะครับก็คนละ ห้าสิบห้า บาทขั้นต่ำก็ถ้าตอนนี้ก็มีอยู่ สองหมื่น กว่าคนก็ได้คนละท่าได้คนละ ห้าสิบห้า บาทก็เป็นเงิน เกือบ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับจะได้สามารถนำมาเทรดให้ท่านได้ดูได้ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นโครงการโปรเจกต์ในอนาคตนะครับเราก็รอให้ทุกคนสามัคคีแล้วก็บริจาคเข้ามานะครับก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะเห็นใจหรือว่าจะร่วมแรงร่วมใจช่วยกันหรือเปล่าไงก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับยังไงก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังมีความสุขในการลงทุนขอให้ได้ทุนกลับมาเป็นล้านล้านได้กำไรกลับมาเป็นพันๆล้านสวัสดีครับ